และตอนนี้นะคะแหวนก็มีข่าวเบื้องหลังกองละครอีกกองไอ้กองอีกกองนะคะ อย่างละครเรื่องลูกสาวกำนัน The Musical นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าพระเอกตุ้ย เกียรติกมลและสาวน้ำฝน พัชรินทร์เนี่ยเขาไปถ่าย เอ็ม วี กันเพลงไปที่ชอบที่ชอบเนี่ยบรรยากาศจะกุ๊กกิ๊กน่ารักขนาดไหนค่ะ คลอเคลียร์กันได้หวานแววน่ารักน่าชังจริงๆ แถมลีลากระดกลูกคอพริ้วไหวยิ่งกว่าสวนลู่ลมอีกค่ะสำหรับคู่พระนางปลัดชัยยาหนุ่มตุ้ย เกียรติกมลกับสาวแตงโมน้ำฝน พัชรินทร์ที่ล่าสุดเพิ่งควงกันมาถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงไปที่ชอบที่ชอบ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายบทเพลงจากละครลูกสาวกำนัน The Musical ที่เมื่อวานนี้นะคะทั้งคู่ขอพักยกรบสู้รบกันชั่วคราว โดยหนุ่มตุ้ยคอยดูแล take care เติมเต็มทักษะด้านร้องเพลงให้กับนางเอกน้ำฝนตลอดการถ่ายทำชนิดที่ละคร on air เมื่อไหร่สาวตั๊กแตนชลดามีหนาวแน่ๆเลยค่ะ
ครับผมก็สนุกสนานครับเย็นมาก
เย็นมากเหงื่อแตกซิกกันเลยแต่ละคนแบบว่าร้องเพลงไปเดินไปแต่ก็ซับเหงื่อไปด้วยนะคะอืมค่ะ
อ่าฮะ ใช่ครับแต่ก็สนุกเพลิดเพลินกันไปเพราะเพลงมันฮาฮาขำๆตลกกันไป
ใช่แล้วจริงๆแล้วแนวร้องเนี่ยไม่ใช่ทางถนัดของฝนนะคะแต่ว่าพอได้มาทำแล้วก็รู้สึกสนุกอะค่ะแล้วก็ด้วยความที่ในเนื้อเรื่องและเนื้อเพลงเนี่ยเขาสอดคล้องกันคือฝนจะไม่ถูกกับพี่ตุ้ยมากๆในเรื่องอะไรเงี้ยก็เนี่ยตามเพลงเลยค่ะไปให้พ้นนะไปให้พ้นอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อืมใช่ ก็บอกผ่านใช่บอกผ่านเพลงว่างั้นเออฮะเราก็จะยียวนกวนประสาทเขาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
เป็นที่ถนัดของตุ้ยเลยใช่ไหม
ใช่ฮะทะลึ่งทะเลนใส่น้องไปอย่างนี้ให้ฮากันไปให้เขาหมั่นไส้
ถูกต้อง น้องก็บอกว่านี่ตัวจริงเลยไม่ต้องเล่นนะพี่ตุ้ยตัวจริง
เออใช่ไม่ต้องเล่นเลยก็กวนไปอย่างเดียวเลยเลยอารมณ์นี้ครั้งครั้งแรกของการร้องลูกทุ่งฝนถือว่าแน่นอนครับเพราะแล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของฝนไปเลยอ่าฮะ
ขอบคุณค่ะพี่
เพลงเพลงเลยเพลงให้ดูใสๆน่ารักไปด้วยเลย
เพลงนั้นนะคะก็จะสอดแทรกอยู่ในเนื้อเรื่องของละครให้ให้มีความสนุกสนานมากขึ้นเหมือนเป็นละครเพลงแล้วก็มีสีสันมากขึ้นในละครค่ะ
อืม ใช่ครับเฮ้ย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 
โอ้โหเต้นกันกลางทุ่งเลยนะ
ดูท่าจะสนุกเลยเดี๋ยววันหลังจะต้องไปแจมนะคะ
ครับ
ก็รอติดตามกันได้ในละครลูกสาวกำนัน The Musical นะคะ ยังไงถ้าเรามีเบื้องหลังเด็ดๆเดี๋ยวจะเอามาฝากกันอีกแน่นอนค่ะ